ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ ที่สาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สามสิบธันวาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองสองเก้า สองหกห้า ครับเลขล่างก็ออกเก้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษพี่น้อง
คนน่ะ ต้นขามเฮือนบ่ได้หยัง
นี่ครับวันจันทร์ที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง เน้นที่หนึ่ง ศูนย์กับบ่มาหนึ่งกับบ่มาเลยพี่น้องแต่ว่าชุดวินบ่ครับ สองห้าหก ออกสองหกห้าพี่น้องชุดวินนี่เข้าสามตัวได้เด้พี่น้อง ครับให้ได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษพี่น้อง เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับ วันศุกร์ที่สาม ลุงตีเขียนหกเจ็ดอยู่เลยพี่น้อง ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับสี่กับห้านะครับ สี่กับห้าเน้นที่ห้าครับ ครับชุดวินในพี่น้องเนอะ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า นะครับ ครับชุดวินอย่าลืมนะพี่น้องเรื่องงวดที่ผ่านมา แตกสามตัวนะครับ ครับส่วนปูจับคู่ให้พี่น้อง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ ลักหาพี่น้อง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อปูเน้นให้ที่ สี่หก นะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ ครับ ก็มีเลขสามตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับเอาเบิ่งเลขสามตัวน้ำพี่น้อง แปดห้าเจ็ด เจ็ดสี่แปด เก้าห้าแปด สี่สี่หกพี่น้อง นะครับ วันนี้กันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ สี่สี่ สี่สี่ห้าห้านะพี่น้อง แปดห้าเจ็ดเน้น เก้าห้าแปดเน้น ครับเน้นสองหางพี่น้อง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับปู่บุญทรงมาให้ แต่มันเป็นวันที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขบ่ออกวันที่หนึ่งมันมาออกวันศุกร์ที่สามพี่น้อง ครับวิ่งสี่กับห้าเน้นที่ห้าวินสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ครับสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า กันเบิ้ลสี่สี่ห้าห้า ครับเลขสามตัวก็ตามนี้พี่น้อง ปูว่ากลับตัวด้วยนะว่าสัน อย่าลืมวินกัน ครับปู่ศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ อ่าสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม